วิธีการทำ ไลน์ Official Account Rich Menu นะครับ Rich Menu คืออะไร มันคือตรงส่วนนี้ครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ของบริษัท Jeunesse เนาะที่ผมทำอยู่ อันนี้เขาจะมีเมนูต่างๆขึ้นมาให้ตรงด้านล่างของตัว ไลน์ นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดส่วนต่างๆได้ อย่างเช่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ตรงนี้อ่ะเวลาเขากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นไปตรงหน้าผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเขากดคำว่าเว็บไซต์อ่ะมันก็จะลิงก์ไปหน้าเว็บไซต์นี้ได้นะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยการที่ไปที่ ไลน์ Official ของเราก่อนครับ มาหน้าแรกนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างครับ กดคำว่า Rich Menu นะครับ Rich Menu คำนี้ Rich Menu ตรงนี้เลย ถ้ายังไม่เคยสร้างจะขึ้นมาเป็นหน้าจอหน้าจอแบบนี้นะครับ เรากดคำว่าสร้างใหม่ตรงด้านล่างปุ่มสีเขียวได้เลยครับ เสร็จแล้วกดคำว่าเลือกเทมเพลตนะครับ เทมเพลตของเขาคือเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับ เป็นกี่ช่องรูปแบบไหน ผมแนะนำให้เราออกแบบมาก่อนว่าเราจะให้ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นที่อยู่ที่ติดต่อแผนที่ โปรโมชั่น ข่าวสารอะไรแบบนี้ ผมเลือกเป็นสามช่องเล็กก่อนนะครับเเราก็เลือกแบบที่เราชอบได้เลย ผมเลือกเป็นสามช่องเล็กกดขึ้นมามีกรอบเขียวๆขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็มากดเลือกด้านล่างครับ ตรงนี้ พอเรากดเลือกปุ๊บ เขาจะขึ้นมาให้เราอัปโหลดรูปครับ รูปตรงนี้ถ้าเรายังไม่มี เราสามารถใช้ default ก่อนได้ครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการ default ก่อน แต่ถ้าเกิดใครมีเตรียมรูปมาแล้ว อยากทำรูปให้สวยๆแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาทำรูปมาก่อนแล้ว พวกนี้คือเขาทำเป็นรูปใส่เข้าไป เป็นรูปกราฟิกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ทำ ทางไลน์เขาก็มีรูปเขาของเขาให้นะครับ เรากดคำว่าใช้รูป default ครับ ตรงนี้ที่ผมวงเอาไว้ แล้วก็เลือกได้เลยครับ อย่างอันนี้ผมเลือกอันอันนี้นะครับ ก็คือมีปุ่ม Home ปุ่ม Map ก็คือแผนที่ แล้วก็ปุ่ม Social Media ช่องทางติดต่อต่างๆ พอเรากดเลือก เราก็กดเลือกนะครับ กดเป็นกรอบสีเขียวๆแบบนี้ เราก็มากดเลือก แล้วก็กดคำว่าต่อไปครับ ด้านล่าง ให้เราใส่ข้อมูลนะครับ อันนี้คือ A นะครับ อันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ C ให้เราใส่ว่าแต่ละอันเนี่ย เราจะให้มันขึ้นแสดงผลเป็นเรื่องอะไร อย่าง A นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าให้เป็นลิงก์ หรือว่าใส่เป็นบัตรสะสมแต้ม ใส่เป็นคูปองข้อความอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนเกี่ยวกับเรื่องคูปองข้อความเป็นวิดีโอเกี่ยวกับโปรโมชั่นใน ไลน์ Official Account นะครับ อย่างนี้ผมใส่เป็นข้อความก่อน เพราะว่าใส่เป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมใส่เป็นข้อความทั้งหมดเลย อ่ะ อย่าง A พิมพ์ ถ้ากด A ปุ๊บ มันจะขึ้นหมายเลขหนึ่งนะครับ กด B ก็หมายเลขสอง C ก็คือหมายเลขสาม แบบนี้นะครับ พอเรากำหนดแล้วเนี่ย เราก็กดคำว่าต่อไปด้านล่างครับ แล้วเราต้องใส่ชื่อนะครับ ชื่ออะไร หมายถึงว่าชื่อตัวโปรเจกต์หรือว่าตัวงานตัวเนี้ย ชื่อตัว Rich Menu ตัวเนี้ย เพราะเราทำ Rich Menu ได้หลายอันครับ อย่างนี้ผมใส่คำว่าทดสอบเนาะ แล้วก็ตั้งเวลาเริ่มนะครับ เวลาเริ่มเราสามารถกดคำว่าตั้งค่าได้เลย เพราะว่ามันจะเลือกเป็นเวลาปัจจุบันณเวลานี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็กำหนดวันสิ้นสุดอาจจะเป็นสักปีหรือสองปีข้างหน้าก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่าเนาะ อันนี้ต้องต้องกำหนดนะครับ ต้องกำหนด ไม่งั้นมันจะไปต่อไม่ได้ เสร็จปุ๊บ มากดคำว่าบันทึกเลยครับ บันทึกตัวนี้ บันทึก แล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับ อันเนี้ยมันถือว่าใช้ได้แล้วนะ เราไปลองทดสอบกันดูครับว่าเรียบร้อยไหม สลับไปหน้าจอนะครับ อ่า ผมหาลายของบ้านชมเดือนนะ เพราะใหม่ มาแล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ คืออันที่ผมสร้างไว้ แล้วถ้าเกิดเรากด Home ปุ๊บ เห็นไหม มันขึ้นหนึ่ง Map คือสอง Social Media คือสาม เพราะว่าผมกำหนดเป็นข้อความเป็นตัวอย่างไว้ให้ แล้วถ้าเกิดลูกค้าต้องการจะพิมพ์ก็กดคีย์บอร์ดมุมซ้ายล่างตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดเพื่อพิมพ์กับเราได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกการใช้งาน Rich Menu ตัวนี้เนี่ย ให้เราไปลบมันออกนะครับ โดยการกดเข้าไปตรงจุดนี้ครับ จะกดเข้าไปที่ Rich Menu ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่าง เลือกคำว่าลบนะครับ ลบตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าลบสีแดง มันก็จะเอา Rich Menu นี้ออกไป อ่ะ ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ Rich Menu ก็หายไปแล้ว แต่มันต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ